โคกหนองนาโมเดล ว้าว ตะกี้เห็นคาปลานั่นเนาะ ปลา
ยาว
เออ บัดนี้ รุ่น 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 เอ้ย ขี้ตมมา
บ่ดิ้น
อันนี้บ่ค่อยหลาย
ว่านหมองต่อมันคืน
มันปืดไปไวเนาะ โอ้ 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 เจ้า ตีให้เบิ่งนี่
เก็บใส่
ปลาอีกแล้ว <laughs> มีผลบ่เข้าแห
รอบนี้ รอบนี้สิได้หลายอยู่
ว้าว ตัวบักใหญ่ เอามาหน่อยเถอะ ให้มันติดก่อนวะ คลองไส้ไก่ นี่ถ่ายคลิปยาว
คลองไส้ไก่นี่ก็แม่นเขาได้เฮ็ดนาคือสิได้เฮ็ดไปได้คือเก่าเนาะ
โอ้ย มันบ่พอดอกคน ปลาธรรมชาติ อุ้ย ปลาธรรมชาติ ปลาเลี้ยงธรรมชาติ เลี้ยงแบบใดธรรมชาติก็บ่ธรรมชาติ นั่น พอแล้ว
เอาเป็นบ่แกงเลย นี่ เห็นบ่ ถ่ายนี่
ห้าบาทอัน มื้อนั้นเฮาคืออัน
บ่ได้ติ
มื้อนั้นเฮาคือบ่ถืก คือถืกอยู่ว่าปลาขาว
เอามา เอามาพอ
ถืกอยู่เนาะ แต่ว่ามันมีแต่ปลานั่น ปลาตองก็มีตัว
ตองก็ได้อยู่
อีเยอะ เยอะเลย เยอะเลย
ปิดปลด เยอะปลด
เลย ใส่คลิปยาว เอาไปต่อกันเอา <laughs> เก็บ เห็นว่าฉันลงคลิปในเธอในติ๊กต็อกไหม
ว่า
คลิปอันที่มึงพายกระเป๋าอันย่างอยู่อัน โอ้ เสียงมันฮ้อน
เอาใส่อีก
บ่ ใหญ่ ไอ้เข็งใหญ่ ปลาขาว ไปทอด เอาไปทอด
ปลาช่วยดีหน่อย
คนตึก
ขาดแล้วเหรอ